สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์ในช่องของผม สามารถ donate สนับสนุนช่องได้คนละนิด เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทำคอนเทนต์ต่อไป แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวก แค่เพื่อนๆกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจเล็กน้อยให้เราแล้วครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ
สวัสดีครับ ID RaiSaRaTH นะผมวันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์ เป็นแปลนจากในอินเทอร์เน็ตเนาะเอาลองมาใช้ดันถ้วยกันดูนะครับว่ามันจะโดนตีกันถึงขนาดไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองมาดูแปลนแล้วก็รีวิวกันเนาะว่าเราจะโดนตีแบบไหนเนาะก่อนอื่นเลยเรามาดูแปลนที่เราใช้ก่อนนะครับซึ่งแปลนนี้ผมใช้มาประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะเป็นแปลนแรกของ EP นี้ของคอนเทนต์นี้เลยนะครับ ซึ่งเราลองมาดูกันนะแปลนนี้ที่ผมเลือกใช้แปลนนี้ครับเราลองก่อนอื่นเลยอ่ะเราต้องมาดูก่อนว่าแปลนนี้มันน่าจะแพ้ทางหรือชนะทางอะไรเนาะ ที่ผมคิดไว้เนี่ยแปลนนี้เนี่ยเป็นแปลนที่ damage หลักมารวมกันตรงกลางครับซึ่งในมุมผมเนี่ยมันมีโอกาส ถ้าสมมุติว่าใครตัดทางไม่ดีนะมีโอกาสที่จะแหกได้ง่ายๆครับซึ่งแปลนเนี้ย แล้วแปลนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ โอเคสำหรับคนที่เลือกที่จะตีเข้ามาจากด้านบนเนาะมันมีโอกาสที่ค่อนข้างที่จะพลาดเยอะกว่าคนที่เข้ามาจากด้านล่างนะครับผมซึ่งแปลนนี้เนี่ยถ้าใครเข้าผิดทางเนี่ย ก็มีหายนะเหมือนกันนะแต่ถ้าช่ำชองจริงๆแล้วก็อาจจะตีได้เนาะในมุมผมนะ ซึ่งมันจะแพ้ทางแปลนที่มันเป็นลูกไฟนะครับผมลูกไฟเนี่ยสามารถถ้าใครที่โยนเข้ามาตรงข้างในได้เนี่ย damage หลักของเรามันก็จะหายไปหมดเลยเนาะ ซึ่งมันเป็น Inferno เส้นเดียวด้วยนะครับผมมันจะทำให้ค่อนข้างฉีดเซตทหารที่ มีจำนวนน้อยเลือดเยอะได้ค่อนข้างดีนะ ในกรณีที่ เขาตีไม่ช่ำชองนะแต่สำหรับใครถ้วยสูงๆนะส่วนใหญ่ก็จะโอกาสพลาดค่อนข้างน้อยเนาะแต่เท่าที่ผมลองดูนะผมก็ยังค่อนข้างโอเคกับแปลนนี้ครับแต่แปลนเนี้ยก็จะลองดูกันนะว่าจะประมาณไหนนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าแปลนนี้จะใช้ work ไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่าง replay กันนะครับว่าคนที่มาตีผมพลาดเนี่ย เขาจะเข้าตีแบบไหน โอเคครับอันนี้เป็นคนแรกนะครับที่เขาเข้ามาตีผมนะแล้วก็ตีพลาดนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเขาจะเข้าตีแบบไหนนะถึงทำให้มันพลาดไปนะครับไม้นี้ ก่อนอื่นเลยเขาก็น่าจะมาแล้วก็ต้องคิดก่อนนะครับว่าจะเข้าทางไหนนะ ปึ๊บ ตอนนี้น่าจะคิดเนาะมันน่าจะยากสำหรับสายเยติหรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าเยติมันเป็นตัวที่เลือดเยอะจำนวนมันน้อยเนาะ มันจะทำให้ เจอ Inferno หลายเส้นแล้วก็เจอ slow อีกนะมันก็น่าจะหนักหน่วงพวงมาลัยนะครับ โอเคอันนี้เขากะจะโยนเข้ามาตรงไหนเนี่ย ลงแล้วน่าจะปวดหัวนะ ดันเจอเสาไฟโผล่เยอะนะครับจะล่องหนแล้วโยนก็น่าจะเหนื่อยนะหรือเขาเลือกที่จะ ไหลปู่มาเก็บบ้านนะครับ เดี๋ยวลองดูนะนี่เขาเลือกที่จะไหลปู่เก็บมาตรงนี้นะครับผม โอเค เอาละเจอเจ้าชายผมสอยละปับปับปับแต่ ก็ไหวอยู่นะเอาเรียบร้อยพลาดตรงที่ เสียปู่นะครับก็เลยต้องเลือกเขย่าตรงนี้เลยเนาะ อันนี้คือความปั่นป่วนเลยนะถ้าเกิดใครใช้ปู่วอล์ก เจอบ้านผมเนี่ยมีร้องนะ โอเค ระเบิดตัวที่1ตัวที่2เขาเลยเปลี่ยนเป็น Queen Walk แทนนะครับ ทหารแกนผมไม่เคยได้เปลี่ยนเซตเลยนะ ผมยังใช้เซตนี้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะไหลแบบไหนนะผมคิดว่าเขา อาจจะแก้เพื่อเอา3ให้ได้นะครับ แต่น่าจะเรียบร้อยแล้วไหม มันต้อง2แล้วเปล่า นี่ครับเจออะไรนะ เจออะไรไม่รู้ นักล่าค่าหัวโอ้แล้วก็ดวงซวยนะครับ บ้านผมยิงแต่นางฟ้าอีกนะ โอ้โห เรียบร้อยครับนางฟ้าหายแบบนี้ ควีนเหนื่อยนะครับแต่ควีนน่าจะเก็บบ้านได้นะเอาเยติเข้ามาตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่มีสร้อยเลือดมา support เนาะเห็นไหมครับ แต่นี้เนี่ยมันจะถูกดึงนะถูกดึงมาเรื่อยๆนะครับถูกดึงมาฆ่าเรื่อยๆนะ แต่นี้ผมถึงบอกว่าคนที่เข้าด้านหน้าเนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยนะครับ เห็นไหมไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ เยติหายหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ดึงชิงมา stun หนึ่งนะครับโดนฉีดนะครับ เรียบร้อยครับ ค่อยๆดึงเลยนะเหลือเจนะครับ โอเคบ้านหลังนี้น่าจะแหกเนาะเขาลืมลงอะไรนะ นี่ไงปู่ไง ปู่ฝึกหัดนะครับ มาลงตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะ ยังไหลเจ๊อยู่ครับยังมีน้ำยาล่องหนอยู่3ขวดเนาะก็คงกะแก้เอาน้ำยาล่องหนกับเจ๊เก็บบ้านให้ได้ให้หมดนะครับ อ๋อแต่ทำไมเขาถึงไม่ใช้น้ำยาล่องหนเจ๊ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ มาใช้น้ำยาล่องหนตรงนี้เหรอ ก็น่าจะไม่ work แล้วไหม โอเคเรียบร้อยมาแค่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เขาก็ตีผมพลาดไปเนาะ โหลงจนวินาทีสุดท้ายเลยนะ แล้วก็มีน้ำยาใหม่นะครับที่ไม่ได้ใช้นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมาที่เขาตีผมพลาดกันนะครับ โอเคครับบ้านหลังถัดมาบ้านหลังนี้เนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ บ้านหลังนี้เขาเล่นสาย อะไรเนี่ยปู่วอล์กเหรอ น่าจะปู่วอล์กไหมมาทรงนี้นะ กับบอลลูนจรวดนะครับผม โอเคมา อันนี้กำลังคิดอยู่นะว่ายังไงเชื่อไหมผมคิดว่าเขาจะลงปู่วอล์กเหมือนอ๋อโอเค ผมนึกว่าจะลงเหมือน คนเมื่อกี้นะแต่ replay แรกนะครับ โอเค ปู่วอล์กเขาก็ไล่จี้ไปนะครับ พร้อมกับเตาไฟเนาะ ทำไมเขาถึงลง บอลลูนจรวดแถวนี้นะครับ ลงเพื่อตัดทางเหรอ โอเค นะ ลงเพื่อใช้รถนะ ใช้รถปลานะครับ เฮ้ยมาอยู่มาอยู่ทรงดีนะ แต่ปู่ไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ปู่โดนลุมยิงจึ๊บเนี่ยการใช้น้ำยาแช่แข็งแบบนี้ในมุมผมนะ มัน เดี๋ยวลองดูกันโยนโอเค คือการใช้น้ำยาแช่แข็งแบบนี้ในมุมผมมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ มันฮิวขึ้นมาก็จริงนะแต่สุดท้ายพอมันหายแช่แข็งใช่ป่ะ มันก็จะโดนป้อมลุมยิงหนักเหมือนเดิมนะครับ น้ำยาแช่แข็งที่ดีในมุมผมอะจะต้องใช้ แช่ให้กับตัวแท้งแล้วตัวทำ damage สามารถทำอะไรต่อได้นะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะปู่วอล์กของเขา คือ เซต ทหาร clan ผมเป็นเซตที่เอาไว้กัน พวก ปู่วอล์ก queen walk นะครับ โอเคเลือกใช้เจ๊ลงตรงนี้นะ เจ๊ปลานะครับนี้เขากะเอาเจ๊ปลาเก็บบ้านแน่เลยนะ เรียบร้อยนะเจ๊เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนเป้าแล้วนะ เพราะว่าฮีโร่ยิงกันครับ คิงควีนมาตรงนี้ บ้านลงตรงนี้อันนี้กะใช้บอลลูนในการเก็บบ้านแล้วนะ ซึ่งบอลลูนก็ไหลออกไปข้างนอกนู่นเนาะ เวรซ้ำกำซัดจริงๆเนาะ คนนี้ เรียบร้อยครับ2 วิเรียบร้อยนะบ้านหลังนี้ก็ผมก็โดน1 ดาวไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู replay บ้านหลังถัดมาของผมกันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาดู replay บ้านหลังถัดมานะครับที่ผมโดนตีนะ สำหรับแปลนนี้นะครับผม โอเคเขาใช้ปู่วอล์กนะลงมาทางนี้นะครับ ได้อยู่นะ ก็ไล่ตีไปเรื่อยๆนะ โอเค ไลจี้ไปนะครับ แล้วเขาจะ walk ไปทางไหนเนี่ย ใจเขาน่าจะกะโยนไปตรงข้างในแน่เลยเชื่อผมนะ แน่ๆนะครับ อันนี้เป็นสายอะไรนะ สาย ไททันนะครับ ใช้ปู่วอล์กเหรอ เอ้ยใช้ไม่ได้โยนลูกไฟเหรอ โอเค บอลลูนไปแล้วนะ ปึ๊บ โอ้โห เอามาตะลูกไฟ โอเคมา ได้ เข้าบ้านเลยนะปึ้ง เรียบร้อยนะครับ เขาไม่โคลนซูเปอร์เยตินะ แต่เลือกที่จะเป็น ใช้อะไรนะ ใช้แช่แข็งแช่แทนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำม่วงนะ จริงๆ ถ้าเป็นโคนผมว่าสวยกว่านะ เลือกที่จะโคนออกมาด้านนอกไปเลยเนาะ ไปเก็บน้ำยาไว้ใช้ครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ดึงควีนเข้าไปนะ ควีนก็โดนสกรรมแน่นอนนะครับ อันนี้ควีนน่าจะแตกแถวนะ ปกติแล้วเขาน่าจะอยากให้ควีนไปรวมได้ไหม แต่ควีนแตกแถวนะครับ ไม่มีตัวเปิดกำแพงแบบนี้ก็เหนื่อยแน่ๆนะครับ ถ้าเล่นสายประมาณนี้นะ ต้องหาตัวเปิดกำแพงนะครับ ถ้าไม่มีตัวเปิดกำแพงก็ต้องใช้ยากระโดด นะ ซึ่งในมุมผมยากระโดดขวดเดียวไม่น่าจะพอนะครับ ถ้าสายนี้นะ ถ้าไม่มีตัวเปิดกำแพง จริงๆต้องมีรากไม้เนาะ มีรากไม้ในการเปิดกำแพงช่วงแรกนะครับ แล้วก็อาจจะใช้รองเท้าคิงในการเปิดกำแพงช่วงแรกๆเหมือนกันเนาะ แล้วใช้ยาน้ำยากระโดด กระโดดช่วงสุดท้ายนะ ในกรณีถ้าคิงเสีย skill ไวนะครับ แต่ถ้าเกิดดูแล้วคิงไม่เสีย skill สักทีนะ ต้องอาจจะต้องใช้น้ำยากระโดดช่วงแรกนะครับ แล้วเอาคิงมากด skill ช่วงที่2แทนนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เขาก็พลาดไปเนาะ โอเค อันนี้ก็เก็บจนวินาทีสุดท้ายเหมือนกันนะ พยายามเก็บเปอร์เซ็นต์ให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่ง replay เนาะ ว่าผมโดนตีแล้วแปลนนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับบ้านที่มาตีผมไม่แตกนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดู replay สุดท้ายของคนที่มาตีบ้านผมนะครับ ในวิดีโอนี้เนาะ ซึ่งอันนี้เป็นสแปมนะครับ ซึ่งสแปมพลาดได้ไงเนี่ย ต้องลองมาดูนะว่าสแปมตีบ้านผมพลาดได้ยังไงครับ เพื่อนๆที่เล่นสายที่ผมเอามา replay อยู่ เพื่อนๆก็ลองดูก็ได้นะครับว่า ทำไมเขาถึงตีพลาดนะ แล้วเจอแปลนแบบผมเนี่ยต้องเข้ายังไงนะครับ จะได้เอาวิธีทางการเข้าไปดูด้วยนะ เพื่อลองดูว่าเขาสายที่ เขามาตีเนี่ยตรงกับ replay ของผมพอดีนะ ก็ลองไปดูว่าถ้าเกิดเข้าแบบเขาเนี่ย มันพลาดยังไง มันมีโอกาสพลาดยังไงนะครับ นี่เขาใช้เลือกเจ๊ล่องหนในการตัดบ้านผมเลยเนาะ โอเค แล้วยังไงต่อ รีคอร์กับไม้นะครับ อันนี้ได้บ้านกับได้ เสามรณะนะ ไม่คุ้มเหรอ บ้านกับเสามรณะแต่นี้ โอเคครับ King Queen เข้าทางนู้นนะ อ๋อ เลือกที่จะแยก King Queen เหรอแปลว่า King คือกำไรนั่นไง King คือกำไรต้องใช้ King ในการตัดข้างนะครับ โอเค แล้วก็ใช้รถนะครับ ปู่เป็นอมตะ เป็น อ๋อ เป็นบวกเลือดนะ กับสร้อย damage นะครับ โอเค แต่เจ๊เขาเป็นปลาหอกกับรองเท้า โอเคครับ เข้ามาด้านในละ โดนดึงมาสอยเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยแต่ดูเหมือนทรงก็ดีนะ ทรงดีแต่พลาดอะไรเนี่ย ลองมาดูนะครับ ขึ้นอันนี้โยนมา โอเค อ๋อทหารไม่เหลือแล้วนะ ถ้าเห็นแล้วเห็นแล้วตอนแรกเหมือนทรงดีนะ แต่อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้มันมีรากไม้เหลืออยู่แค่ตัวเดียวใช่ไหม ที่เหลือเป็นเยติที่มาจาก ทหารแคนนะครับผม ก็เรียบร้อยเลยนะ แต่ว่า จริงๆแล้ว เป็นประมาณนี้ จริงๆแล้วผมว่าเซตนี้ของปู่ work ไหมเนี่ย อาจจะไม่ work ด้วยครับ อาจจะต้องเป็นอมตะน่าจะ work กว่าเนาะ พอมันไม่ใช่อมตะมันก็เลยแย่เลยนะ โอเค แล้ว ประจวบเหมาะกับไอ้ตัวที่เขาใช้รากไม้กับขวานอะขวานนะครับ ถ้าไม่มีอมตะมันค่อนข้างไปไวเนาะ แปลว่าสุดท้ายมันจะเหลือแต่รากไม้นะ ถ้าเขาไม่เอา queen เข้ามาตรงกลาง ไม่เอา king เข้ามาตรงกลางด้วยเนี่ย โอกาสที่ damage มันน้อยจะ damage มันจะเหลือน้อยนะ ก็เลยพลาดไปหรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมติดตามมันไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะทำคอนเทนต์สลับกัน7วัน7อย่างเนาะ ใครที่อยากดูผมตีสดนะครับ เข้ามาดูไลฟ์สดเนี่ยก็ตามลิงก์ด้านล่างนะ เข้ามาดูได้นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ พบกันวิดีโอหน้าครับ มาดูกันครับว่าพรุ่งนี้ผมจะทำคอนเทนต์อะไรเนาะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับผม